มันเป็นเรื่องยุทธศาสตร์การจัดการวัคซีนที่ผ่านมา
นี่มันก็ควรจะ อันนี้ อันนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นธนาธรมาบอกเพื่อให้รู้ใช่ไหมคือมันไม่มันมันไม่จำเป็นต้องคิดนอกกรอบอะไรใช่ไหม
มัน
ฉีดวัคซีนเพื่อให้มันมีภูมิคุ้มกันแล้วเสร็จแล้วเศรษฐกิจมันค่อยๆเปิดได้นะ
มันรู้มาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วแล้ว
อืม
เรื่องนี้น่ะรู้ว่า
ฮะ
ครับ
วัคซีนน่ะจะเป็นทางออกที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ
ในเมื่อคนมันกลัวทั้งโลกมันก็เหลือแค่วัคซีนแหละที่จะบรรเทาความกลัว
อืมอืม
ฮะ
ความเชื่อมั่นน่ะแต่ว่าเพื่อไทยเขาก็ติงเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยหลังจากที่เขาพูดเรื่องบิ๊กป้อมเป็นผู้มีอิทธิพลนู่นนี่เนี่ยเรื่องนี้จะกลายมาเป็นประเด็นซึ่ง สะเทือนถึง เออเดี๋ยวนะฮะรองนายกอนุทินเขาโดนอภิปรายด้วยหรือเปล่า
โดนด้วยครับ
โดนฮะ
อ๋อโดนด้วยฮะ
โดนด้วยครับ
โดนฮะ โดนฮะตัวตัวเป้งๆเหมือนกัน
โอ้ ของงั้นเรื่องโควิดนี่คุณอนุทินโดนหนักกันดิ
ก็จริงๆก็ ก็ควรจะต้องไปโดนที่พลเอกประยุทธ์นะในฐานะสบค
ไม่บิ๊กตู่จะโยนมาที่บิ๊กหนูแน่นอน
อ้าวไหนเป็นงั้นอ่ะ
เรื่องวัคซีนไม่ต้องห่วง
แล้วบิ๊กหนูยอมได้ไงอ่ะ
ก็เป็นรองนายกควบสาธารณสุขไง
อำนาจตัดสินใจไม่มีแต่ว่าเวลาโดนโดน
ไม่แต่อาจารย์ศิโรตม์เรื่องนี้นะคุณอนุทินเนี่ยแกจะโดนวิจารณ์เยอะทั้งๆที่แกอาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเรื่องวัคซีนทั้งหมด
ครับ อืมอืม
แต่ว่าเวลาคนด่าว่าวัคซีนมาช้าเนี่ย
อืมอืม
ผมคิดว่าเวลาอภิปรายอ่ะจะไปตกที่คุณอนุทินชาญวีรกุล
น่าจะอย่างนั้นก็ซวยไป
ครับก็จะเรียกว่าซวยไหมก็ซวยอ่ะแต่ก็สมน้ำหน้าด้วย
อ้าว ทำไม
ก็ที่ผ่านมาไปรับหน้าเสือตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมคุณก็ไปแก้ตัวนู่นนี่แล้วก็โอ้สารพัดฮะเรื่องวัคซีนแล้วก็พูดจาไม่ค่อยดี
อ๋อ ฮะ
ไม่แต่บางเรื่องมันไม่แก้ตัวก็ไม่ได้ไง ใช่ไหมคือบางเรื่องที่สังคมตั้งถามมันเรื่องใหญ่มันต้องมีคนคอยแก้ตัวให้อะ
ต้องซัดธนาธรแต่ว่าคืออย่างนี้
ฮะ
อ่าเออสำหรับอ่าท่านทุกท่านที่ลุ้นว่าคุณอนุทินเนี่ยจะได้ฉีดเข็มแรก สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะ
ไม่น่าจะทันใช่ไหมฮะ
อืม
ผมไม่อยากจะหัวเราะเยาะซ้ำเติมนะฮะแต่ว่าในขณะเราเห็นข่าวประเทศเพื่อนบ้านของเราอาจารย์ศิโรตม์
ครับ ครับ
เมียนมาเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเขาได้ไปเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดส
อืม อ่าฮะ ฟรีจากอินเดีย
แอสตราเซเนกานะฮะ
ตัวเดียวกับไทย
ไม่ใช่ห่วยๆนะ
เพียงแต่ไม่ได้ผิดในโรงงานไทยแค่นั้นเอง
ผลิตที่อินเดีย
ผิดที่อินเดียสถาบันเซรั่มซึ่งเป็นสถาบันใหญ่ที่สุดในโลก
ซึ่ง
ครับ
อินเดียเนี่ยเขาส่งให้พม่าฟรี
อ่าฮะ
บ้านเราเนี่ยสิบสี่กุมภาพัน
ลาวฉีดแล้วด้วยนะครับ
ธ์ลาวก็ฉีดแล้ว
สองวันก่อนลาวฉีดไปแล้วครับ
เรารู้สึกจะจากซีโนแวค
อ่าไม่แน่ใจแต่
แล้วเดี๋ยวนะ
ลาวฉีดให้บุคลากรบุคลากรทางการแพทย์ละสามร้อยยี่สิบคน
แล้ว ของเราซีโนแวคที่รอของจีนน่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ยัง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 
ยังอะไรนี่มันจะกุมภาแล้ววันจันทร์
ยัง ลืมไปแล้ว
ยังไม่ได้ลืมผมไม่ลืม
ไม่ไม่มีเลยสองล้านโดสไม่มีวี่แววเลยฮะ
เฮ้ยโทษทีนะที่ผมต้องมานั่งเถียงกับผู้ปกครองคนอื่นที่ต้องการให้ลูกเรียนออนไลน์เนี่ยซึ่งบ้าบอคอแตกเนี่ยนะฮะมันไม่ต้องเถียงเลยถ้าคุณเอาวัคซีนมาฉีดให้หายกลัว
ครับ
ฮะ
อืม
แต่หลังๆนี้ไม่ได้คุยกันแล้วฮะไม่ได้พูดแล้วฮะพูดถึงแค่ว่าไอ้หนึ่งแสนห้าหมื่นโดสที่จะมาจากอิตาลีแอสตราเซเนกาเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็อาจจะมาไม่ได้เพราะ
ครับ
อี ยู เริ่มบล็อกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณอนุทินเขาให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ มีความคืบหน้าคืองี้ผู้สื่อข่าวไปถามว่าวัคซีนเนี่ยตกลงมาถึงหรือยังท่านรองนายกบอกว่า ความคืบหน้าการนำเข้าวัคซีนล็อตแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะมีการติดต่อแหล่งผลิต ทุกแหล่งก่อนว่าจะสามารถนำเข้าแหล่งผลิตใดมาใช้ก่อนได้บ้างก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายนแต่ยอมรับว่ามีขั้นตอนค่อนข้างมากยืนยันว่าไม่ได้ติดขัดจากเรา
อืม
ปะโถไอ้นี่มันแน่อยู่แล้วมันไม่ติดขัดจากเราเพราะเรารอเฉยๆมันเรารอเราไม่ได้ทำหาเลยเรารอ
มันไม่ได้ติดขัดจากเราแต่เราไม่โหยหาเลย
คือแบบคุณ
ไม่จัดการมาตั้งแต่ต้น
เฮ้ยไม่ ผมโอเคโทษทีนะวันนี้คือเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะอาจารย์ศิโรตม์เพราะว่าทั้งหมดนี้ล็อกดาวน์มันไม่มีวันจบ
ครับ ผมพูดโอเคนะวันนี้
ผมไม่โอเคแล้วเนี่ย
ผมมีน้ำมันกัญชา
ไม่ใช่คือผมคิดว่าไอ้เรื่อง vaccine failure strategy นี้นะมันมันรับไม่ได้โอเคผมอ่านต่อ
อ่า แต่แต่เออเอาไงต่อฮะ
อ่ะคุณอนุทินเขาบอกว่าแต่ติดขัดที่ต้นทาง เนื่องจากประเทศผู้ผลิตยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้นี่คือสิ่งที่ขณะนี้กังวล สหภาพยุโรปกำลังจำกัดการส่งออกวัคซีนไม่ให้ออกนอกเขตสหภาพยุโรปซึ่ง
อืม
อี ยู เขาทะเลาะกับ AstraZeneca อยู่เพราะว่าสัญญาไว้แปดสิบล้านแล้วจ่ายส่งได้แค่สามสิบเอ็ดล้านโดส
อ่า ส่งได้ ใช่ต่ำกว่าเป้าหกสิบล้าน
อ่า อ่าซึ่งแต่อย่างน้อย
ไปหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยคืออย่างนี้โทษทีฮะแต่อย่างน้อยที่นู่นเขาได้ฉีดไปแล้วกี่ล้านโดส
อ่าฮะ
เขาได้เขาฉีดไปเยอะแล้ว
ไม่แต่ว่าแอสตราเซเนกาที่ยุโรปใช้เนี่ยมันมันน่าจะผลิตจากเอ่ออังกฤษใช่ไหม
เขาฉีดไปเยอะละ
อ่าแถวนั้น
อ่าเพราะฉะนั้น
อังกฤษด้วยเบลเยียมด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่ใช่มันไม่น่าจะเป็นเหตุให้มันมีปัญหากับไทยโดยตรงยก
คนละคนละที่แหล่งกันอ่ะ
ยก ยกเว้นแต่ว่าแอสตราเซเนกาดึงเอ่อวัคซีนจากล็อตของประเทศอื่นเช่นจากอินเดียจากอะไรไปอะไรแบบนั้นซึ่ง
ล็อตอิตาลี
ผมว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น
ก็ก็ของเราก็ยังไม่ได้เกี่ยวพันกับอินเดียนะ
อืม
เราไม่ได้เกี่ยวอะดิ
แต่ว่า เราเกี่ยวพันกับล็อตที่อิตาลีเนี่ยที่เราดิวกันไว้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
โดสที่จะเข้ามาแซงซีโนแวคเนี่ยนะ
ไอ้แค่หนึ่งแสนห้าหมื่นโดสเนี่ย
เอ่ออันนี้อาจจะถูกบล็อก
อืม
โอเคยังไม่แน่ขณะนี้ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าวัคซีนจะมาถึงไทยเมื่อไหร่คุณอนุทินบอกนะฮะแต่คาดว่าวัคซีนจะถึงไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่แต่ว่าไม่ทันสิบสี่กุมภาพันธ์อันนี้ปัญหาคือมันไม่ทันวันวาเลนไทน์ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะจัด
อืม ครับ อืม คือโอเคไม่ทันวันวาเลนไทน์ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องไม่ให้ต้องไม่ให้ช้ากว่า
งานพิเศษ
ยี่สิบหก นะครับเพราะ ยี่สิบหก มาเลเซียฉีดแล้วรัฐบาลจะยิ่งโดนด่าหนักขึ้น
มาเลเซียฉีดไปแล้วอ๋อมาเลเซียเนี่ยเขามี
จะมี mass vaccination ช็อตแรกใน ยี่สิบหก
สิงคโปร์ก็ฉีดไปนานแล้วสิงคโปร์เขาได้โหพิเศษไฟเซอร์ซื้อจากอเมริกา
อ่าอ่า
ครับ